ว่าปลาครับในหลุม เอาปลาจริงด้วยโดน ปลาหลุมครับผม เห็นแต่เงาเงา ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม วันนี้พามาหายิงปลาเหมือนเดิมครับผม เอาบันไดใหญ่มาครับวันนี้บันไดเล็กก็เอามาอยู่แต่ว่าลองเอาบันไดใหญ่มาปักดูก่อนครับผม หมายก็เหมือนเดิมครับป่าปาล์ม ปลาเข้า เป็นบางวันเนาะ วันนี้เดี๋ยวไปติดตามผลงานนะครับผมว่าจะมีผลงานให้พี่น้องได้รับชมกันหรือเปล่าเนาะมีตัวหรือเปล่า บรรยากาศก็ เหมือนฝนจะตกอีกแล้วเนี่ย ไม่ได้ทำคลิปมาหลายวันเลยครับผมช่วงนี้กรีดยางเลย นาๆเข้ามาหลายท่านแล้วครับผม เหมือนเดิมครับผมฝากหน่อยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพันหมีเลยครับผมเป็นกำลังใจให้กันเนาะในการทำคลิป วันนี้เจ้าโดมก็ไม่ได้มาด้วย หยอดน้ำกรดครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามกัน เมื่อ2 วันที่แล้วพานพลว่าปลาเข้าได้ไปตั้งหลายตัวครับพานพลแต่ผมไม่ได้มาเนาะวันนั้น กรีดยาง เดี๋ยวดูวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่า ไปครับผมเดี๋ยวผมไปหาทำเล ปักบันได ก่อนครับผมเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีบน บันไดเลยครับผมไป ครับท่านผู้ชมครับ ปักบันไดเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาติดตามรับชมครับผมว่าจะมีผลงานไหม นี่ครับผมสภาพหมายเนาะริมชายป่าผักตบ ป่าหนามครับผม ย้ายไปเรื่อยครับวันนี้ตรงนี้สักชั่วโมงนึงไม่เจอเดี๋ยวก็ เอาเรือล่องย้ายไปเรื่อยครับผม ตอนนี้ลมยังไม่มีครับผมถ้าเกิดลมมาก็จะมองยากครับมันอยู่รอบนอกเนาะ ลมมาก็ เข้าไปติดฝั่งไปเรื่อยแล้วครับผม ไปครับผมเดี๋ยวติดตามผลงานกัน น้ำขึ้นเยอะครับ ติดติดติด เนื้อขาดซะเนาะ ไซส์ไม่ใหญ่ครับผม ไซส์กำลังสวย เสร็จขึ้นเรือแล้วเสร็จ ไฟกำลังกินครับผม มาคู่เลยนะเมื่อกี้ออกจากป่าครับผม แดดไม่มีเลยครับวันนี้ ป่าครับเดี๋ยว ลึกๆ ไม่ถูก ไม่โดนครับผม โห เหมือนปลาบ้าเลยครับ ตัวแดงๆ ไม่น่าใช่ปลานิลน่ะ ว่าปลาครับในหลุม เอาปลาจริงด้วยโดน ปลาหลุมครับผม เห็นแต่เงาเงา โดนแล้วโดนแล้วปลาหลุม โอ้ปลาหลุมตัวใหญ่ <laughs> ปลาหลุมตัวใหญ่ไอหลุมที่ผมว่าแหละมันเข้ามาแล้วเนี่ย นู่นครับหลุม เสร็จแล้วหลุมนี้ โลกว่าอยู่ครับตัวนี้ ครับท่านผู้ชมครับย้ายที่ดีกว่าครับผม ไม่มีตัวเข้าอีกเลย ย้ายไปเรื่อยครับผมไม่เจอ บันไดใหญ่ไม่เจอเดี๋ยวผมจะพาเอาบันไดเล็กไปยิงตามร่องครับผมน้ำมันเข้าร่องเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวผมเก็บบันไดใหญ่ก่อน เพิ่งจะได้ปลา2ตัว <laughs> ไปครับผมย้ายหมาย แดดเดี๋ยวมีเดี๋ยวบดครับผมเดี๋ยวบดมั่งเดี๋ยวแดดมั่ง แรงมันฝนตกอีกหรือยังไง ไปครับผมย้ายไปเรื่อยครับเพิ่งได้ปลา2ตัวครับผมครึ่งวันละ ไปนี่แหละเรื่อยๆไปนี่แหละครับผม นาๆก็นั่งอยู่ 3-4 คนครับทางนู้น ผมย้ายออกมานั่งข้างรถ เป็น3 ชั่วโมงแล้วมั้งครับนี่ จนน้าเขากลับหมดแล้วครับผมดูห้าง ว่างเปล่าหมดเลย <laughs> นี่ครับผม กลับหมดแล้วครับผม ไม่มีตัวครับผม นี่รถผมจอดอยู่นี่ ว่าจะเอาบันไดเล็กไปกลางก็น้าเขาก็กลางอยู่เหมือนกันเขาบอกไม่มีตัวมีตัวเล็กครับผมตัว 2-3 นิ้ว ปลาไม่เข้าเลยครับวันนี้ วันนั้นผ่านพ้นได้ไปตั้งหลายตัวครับ2 วันที่แล้วอ่ะ 8-9 ตัว เงียบครับปลาวันนี้อากาศดีด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวไม่แดด แต่ไม่มีลมครับวันนี้ อากาศดีมากเลย แต่ปลาไม่ล่อง เมื่อก่อนมันเข้าหน้านู้นดีครับผมหน้าหัวแหลมฝั่งนู้น พอตรงนี้ผ่านพ้นมายิงได้ไป 8-9 ตัวนะคนอื่นก็ได้หลายตัวเลยครับวันนั้นผมไม่ได้มาเนาะ ก็ลองมาดูมั่งวันนี้ไม่เข้าเลยนะเขาก็นั่งอยู่เขาก็ได้ไปคนละตัว2 ตัว ผมก็ได้ยิงปลาล่องสองตัวครับผมแล้วก็ปลาหลุมตัวหนึ่ง ได้2 ตัว มีผลงาน สองตัวตอนนี้แหละครับ <laughs> คิดว่านะ จนเย็นแล้วครับ แต่ใจมันยากครับผมปลาไม่รู้ว่ามันจะเข้าหน้าไหน เข้าหมายไหน ยังดีครับผมยังดีที่ได้2 ตัว <laughs> ดีกว่าไม่ได้เนาะ <laughs> ยังได้กินยังพอได้กินครับผม นี่แหละครับผมการหากินเนาะมีหมานมีไม่หมาน เมื่อก่อนไม่ได้ย้ายบ่อยขนาดนี้หรอกครับเมื่อก่อนนี้นั่งหัวแหลมนู้นนะครับผมตามป่า หมายเก่าที่ผมเคยทำคลิปครับผมปักบันได วันทั้งวันนะครับผมปักอยู่ที่เดียวแหละยิง 10-20 ที วันนี้ยิงปลาอยู่ 3-4 ทีมั้ง4 ทีครับผม ได้ปลาหลุมตัวหนึ่ง ปลาชะโดจิบผมก็ไม่ได้ถ่ายทีหนึ่งแล้วก็ปลาน่าจะเป็นปลาบ้าครับผมยิงไม่ถูก เนี่ยปลามันน่าล่องมากครับเนี่ยแบบเนี้ยโอ้โหบรรยากาศดีมากแต่ไม่มีตัวไม่รู้มันไปเข้าหน้าไหนน้ำก็ดีนะครับผมไม่ใช่ว่าน้ำเสียนะ แต่ปลาไม่เข้า เห็นชะโดมันจิบ 2-3 หนแล้วครับแต่ผมยิงไปทีนะยิงไม่ถูก ปลานิลหน้าล่องมากเลย เดี๋ยวผมว่าจะกลับเลยแล้วครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพันหมีด้วยครับผมคนไหนเข้ามารับชมใหม่เนาะ คลิปนี้ก็ ต้องสายจะเอาไว้เท่านี้แล้วครับผมมันไม่มีตัวเลย เหลือผมอยู่คนเดียวแล้วนี่ <laughs> นาๆกลับหมดแล้วโอเคครับผมเดี๋ยวเจอคลิปหน้าเนาะ คลิปนี้ได้น้อยได้2ตัวครับผมยังมีผลงานมาฝากให้พี่น้องได้รับชมกัน โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับผม